สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิงจากร้าน JSPRO นะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถ Isuzu mux นะครับ คันนี้นะครับ เป็นรุ่นโฉมก่อนปัจจุบันนะฮะ เป็นรุ่นก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น All New isuzu mux สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เข้ามาเพิ่มออปชั่นให้เหมือนรุ่นใหม่ล่าสุดครับ ก็คือมีระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ทีนี้นะฮะ เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่นะครับ นี่สวิตช์ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ จะมีสีเดิมเหมือนของรถเลยนะฮะ สามารถสั่งได้ทั้งปิดและเปิดนะครับ เดี๋ยวเรากดเปิดนะครับผม อ่าฝาท้ายไฟฟ้าจะเปิดขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่ฮะ การติดตั้งนะครับ การเก็บโช้คสายไฟนะฮะ มีการนี่ฮะเข้าช่องเดิมของรถสวยงามนะครับ และเราสามารถกดปิดได้ตรงนี้ พร้อมกับมีระบบ safety กันหนีบครับผม นี่นะฮะ มีกันหนีบนะครับ ปลอดภัยนะครับ ทีนี้นะฮะเรากดปิดตรงนี้ครับผม ระบบกลอนนะฮะก็จะเป็นระบบกลอนดูดบนรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ดูดนิ่มแล้วก็ปิดเงียบๆแบบนี้นะฮะ ทีนี้เราสามารถสั่งเปิดได้จากตรงนี้นะครับ จุดเดิมของรถนะฮะ กดเปิดขึ้นมาเลยนะครับอ่าและแน่นอนครับขาดไม่ได้กับระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะสั่งได้ทั้งปิดและเปิดเดี๋ยวเราจะเตะปิดโชว์นะครับผมแบบนี้ฝาท้ายฟ้าจะปิดลงไปนะฮะนี่นิ่มๆแบบนี้นะฮะและอีกหนึ่งฟังก์ชันครับ สั่งเปิดได้ด้วยรีโมทเดิมของรถไม่มีการแก้ไขนะนี่รีโมทเดิมๆผมกดปลดล็อกรถสามครั้งครับฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นมานะฮะก็จะมีปิดเปิดหน้าคนขับครับ ปิดเปิดที่ฝาท้ายนะฮะเปิดด้วยรีโมทแล้วก็เปิดปิดด้วยเซ็นเซอร์เท้าเตะนะครับผมและมีระบบ safety กันหนีบหากใครนะฮะสนใจผลงานดีๆนะฮะติดตั้งด้วยช่างมืออาชีพแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ JSPRO Fanpage นะหรือว่าเพจฝาท้ายฟ้า พี เอ็ม Auto Shop ก็ได้นะครับสำหรับรีวิวแบบวิดีโอดูได้ที่ YouTube JSPRO นะฮะฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ